ซึ่งถ้าพูดถึงอานนท์นำพานะล่าสุดก็มีจดหมายจากเจ้าตัวนะพี่หนุ่มซึ่งเรื่องนี้ค่ะอาจารย์อานนท์
ครับ
ศักดิ์วรวิทย์เองนะท่านก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีจดหมายของอานนท์นำพาด้วยนะคะโดยบอกว่าเนี่ยตอนนี้ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำคดีหนึ่งหนึ่งสองเขียนจดหมายหาลูกวันวันพ้นโทษจะจำลูกไม่ได้และอาจจะเป็นฉบับสุดท้าย
อืม
อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ค่ะบอกว่าเห็นใจคุณอานนท์นำพานะครับในฐานะพ่อของลูกแต่กระทำผิดไว้ก็ต้องติดคุกตามกฎหมายครับบ้านเมืองต้องมีหลักนิติรัฐนิติธรรมที่คุณอานนท์นำพากลัวว่าจะติดคุกยาวๆจนจำลูกไม่ได้ผมก็เห็นใจอย่างยิ่งแต่แปลกว่าทำไมถึงทำผิดซ้ำๆมาตราหนึ่งหนึ่งสองจนศาลท่านไม่ให้ประกันตัวคุณอานนท์นำพาไม่พยายามจำบ้างเลยหรือว่าตนเองทำผิดไปแล้วกี่ครั้งกี่กรรมกี่วาระแล้วศาลท่านได้ตัดสินไว้อย่างไรบ้างถ้าจำได้ก็น่าจะระวังตัวไม่กระทำผิดซ้ำๆอีกครับนี่คืออาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ค่ะ
อืม